จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงต่อกันด้วยศึกวันลุมพินี 118 คืนนี้เวลาประมาณ 21 นาฬิกานะครับ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตคืนนี้นะคะภริยาปรมาสขาภรรยาเป็นเพื่อนสนิทอย่างยิ่ง
ส่วนภาพปิดท้ายวันนี้ช่อง 7 HD ของเราร่วมประดับไฟสีธงชาติไทยนะครับเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการให้กำลังใจแนวหน้าและผู้อพยพในพื้นที่แนวปะทะไทยกัมพูชาพร้อมแสดงพลังรักชาติผ่านไฟประดับธงชาติไทยบนตัวอาคารลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ